สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ วันนี้รุ้งมาพามาพบกับคันนี้เลยนะคะ เปิดตัวมาสดๆ ร้อนๆ ในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่เมืองทองธานีค่ะ คันนี้เลยนะคะ พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ นี่เตรียมแล้วนะคะ แล้วก็แรปดำมาเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวรุ้งจะพาไปชมนะคะ รอบคันแล้วก็ภายในด้วยเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัวใหม่นะคะ ขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็น สองจุดศูนย์ นะคะ เหมือนกันเลยกับตัวเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมมาก็คือมันเป็น Everest Wildtrak เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้ในการ เขาเรียกอะไรนะ ลุยๆ สายลุยอย่างเงี้ยค่ะ สายเข้าป่าสายออฟโรดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแนะนำคันนี้เลยนะคะ บางคนอาจจะเสียดายนะคะ ในรุ่นแบบไทเทเนียมพัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้แบบนี้นะคะ จัดให้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จองแล้วก็พร้อมส่งมอบเลยนะคะ มีให้เลือกหลายสีเลย นี่สีขาวมุกนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีสีพิเศษนะคะ สีเหลืองสีส้มสีเหมือนกันเลยกับตัวไวเอ่อเอเวอเรสต์อะค่ะไปเดี๋ยวดูด้านหน้าเลยค่ะ อ่ะด้านเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นไฟแบบนี้มาจากโรงงานเหมือนกันเลยกับตัวอ่าตัวท็อปของ Everest นะคะ หรือว่าตัว Wildtrak ตัวท็อปนั่นเองนะคะ ก็ผสมปนเปกันมา จริงๆแล้วตัวอ่า Everest นะคะ ตัวท็อปกับตัว Wildtrak ตัวท็อปอะค่ะ ไฟหน้า Matrix เหมือนกันอยู่แล้วนะคะอ่ะไฟลูกแก้วค่ะ สองลูกแบบเหมือนกันเลย แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟตรงนี้ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ ช่วยเวลาเราเข้าโค้งอ่ะเหมือนกันเลย กระจังหน้าค่ะ จะตกแต่งเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ หรือว่าสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ เป็นเซตมาเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่เขาเรียกอะไรนะ เหมือน เพิ่มเติมเข้ามาก็นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าคือถ้ามองภายนอกจะเป็น Wildtrak เลยนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็รังผึ้งตรงนี้ค่ะ จะมาแนวกับอ่า Wildtrak เลย จะเป็นสีดำค่ะ ดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเข้ากันกับตรงนี้เลยค่ะ สีดำเหมือนกันเลยนะคะ แต่จะเขียนว่า Wildtrak นั่นเองนะคะ ก็คือรุ่นนะคะ Everest ของอ่า Wildtrak นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เซ็นเซอร์มีมาให้เหมือนกัน สี่ จุดนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ตรงนี้ก็การใช้งานเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างค่ะ ด้านล่างก็จะมีกล่องเรดาร์ให้นะคะ เรื่องระบบนะคะ เพิ่มเหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ ง่ายๆเลยก็คือเขาเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น Everest Wildtrak ก็คือ อ่าภายในนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ก็คือ Wildtrak ดีๆนี่เองนะคะ แล้วก็ข้างล่างค่ะ ตกแต่งเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงสองห่วง อ่ะไปเดี๋ยวมาดูล้อแม็กค่ะที่ที่แตกต่างนะคะ ก็จะเป็นแม็กนะคะ ลายใหม่ อ่ะ ยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แม็กเป็นสี two-tone แบบนี้ หล่อแล้วก็ดุดันนะคะ ช่วงล่างก็เป็น Blue Link เหมือนกันนะคะดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะคะ แล้วก็ส่วนแก้มตรงนี้จะเป็นสีดำเงาอะค่ะ อ่าขนาด สาม นิ้วเลยนะคะ ปีกนกเป็นแบบ สอง ชั้น พร้อมกับเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะเป็นเทอร์โบคู่นะคะ โบเล็กกับโบใหญ่ทำงานร่วมกันนั่นเองเนาะ ก็จะเป็น bi-turbo ตกแต่งสีเทาดำนั่นเองนะคะ แล้วก็กระจกค่ะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้าก็มีนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกเนาะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทำงานควบคู่กับตรงหน้าจอ สิบสอง นิ้วนั่นเองนะคะ blind spot มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเรา รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีเข้าเขาเรียกอะไรนะ เข้าใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ระยะอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ เป็นบันไดสี two-tone ที่มาจากโรงงานเลยนั่นเองนะคะ เพิ่มความ luxury เข้ามาก็คือสีโครเมียมนะคะ อ่า ตรงนี้จริงๆแล้วจะมีในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ถ้าเป็นสีแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ เขียนว่า Wildtrak เหมือนกันนะคะ เป็นอะคริลิกตัวนูนขึ้นมาเลยนะคะ สีดำ อ่ะ แล้วก็ตัวเบ้ามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ ความพิเศษที่ลูกค้าใส่เข้ามาเพิ่มก็คือแรปดำข้างบนนะคะ ตรงอ่าหลังคาด้านบนนะคะ อ่ะ ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มตรง moonroof ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็มาเดี๋ยวเราดูด้านในนิดนึงแล้วกันนะ ดูฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะ อ่า ด้านในค่ะ ไฟ ambient light มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ สีฟ้า เดี๋ยวลุงไปอยู่ฝั่งนู้นนะ อ่า จะ อันนี้ก็คือภายในค่ะ ตกแต่งพร้อมใช้งานเหมือนกับตัว อ่า Wildtrak จะบอกว่ายังไงดี อธิบายไม่ค่อยถูกเนาะ เพราะว่ามันมันผสมกันระหว่างตัว Wildtrak กับตัว Everest นั่นเองนะคะ คือถ้าเป็น Everest ปกติมันก็จะเป็นเกียร์ e-shifter อยู่แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะคะ โหมด four low four high นะคะ ขับ สอง ขับ สี่ ก็จะมีให้ตรงนี้นะคะ ปรับได้เลยนะคะ Wireless Charger มีให้เหมือนกันนะคะ หน้าจอตรงนี้เป็น สิบสอง นิ้วนั่นเองนะคะ ปรับแอร์ซ้ายขวาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Sync โฟร์ เอ Android Auto นะคะ อันนี้ก็ใช้งานปกติเลยค่ะ ใครที่ขับตัวเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะ Ford อยู่นะคะ ก็นี้ก็จะระบบเหมือนกันเลยแค่เพิ่มเข้ามานะคะ เพิ่มเติมรุ่นนี้เข้ามาเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็คอนโซลค่ะ ด้านหน้าก็จะตกแต่งแบบเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็เน้นโทนดำนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะคะ ตรงฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ในเรื่องของทุกอย่างเลยนะคะ จะมีให้หมดนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับได้ สี่ ระดับนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีส้มนะคะ เพิ่มความ luxury เข้าไปนะคะ จับถนัดมือมากเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ควบคุมตรงหน้าจอหลังพวงมาลัยตรงนี้นะคะ อ่า หน้าจอตรงนี้ค่ะ อ่าขนาดสิบนิ้วนะคะ อ่าแล้วก็ดูเบาะนิดนึงก็ได้ค่ะเบาะก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบ ลองดูดีๆนะคะจะเดินด้ายส้มนะคะแล้วก็ยังมีเอกลักษณ์ของ Wildtrak อยู่นะคะ ทำไมเขาถึงเรียก Wildtrak ก็คือมันคือข้างในก็คือ Wildtrak เลยนะคะพี่ซูมเข้าไปข้างข้างบนให้นิดนึงค่ะ อ่าหลังคานะคะ moonroof sunroof moonroof นะคะ อ่าอันนี้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยังเหลือติดฟิล์มอีกนิดหน่อยแต่ว่ารีบอัปเดตให้ก่อนนั่นเองนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือส่งมอบแล้วนะคะเป็นรถด่วนนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านบนค่ะ อ่าตรงไฟนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมตรง sunroof moonroof นะคะจะมีลูกศรให้นะคะอ่ากดเข้ากดออกนะคะแล้วก็มีไฟส่องสว่างห้องโดยสารเรียบร้อยเลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดนึงนะคะไป กุญแจอยู่ตรงไหนคะ อ่าโอเค เดี๋ยวพาดูด้านท้ายนิดนึงนะคะ ฝาท้ายค่ะไฟท้ายก็ยังเป็น signature เหมือนเดิมเลยนะคะ หล่อมากๆนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนนิดนึงนะคะจากตรงอาจจะเป็นสีเทาดำนั่นเอง จะคล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีเขาเรียกอะไรนะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่มีความแตกต่างเพิ่มเข้ามานะคะตรงนี้ก็เป็น kick sensor เหมือนกันนะคะตรงฝาท้ายตรงนี้ค่ะก็ ปรับเป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ อ่าตอนหลังนะคะตอนหลังสุดแถวหลังสุดก็คือปรับไฟฟ้าเหมือนกันเลย แล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นพวกอะไหล่นะคะอุปกรณ์เครื่องมือที่ติดกับรถนั่นเองมีให้เหมือนกันนะคะตรงนี้เวลารับรถไปจะมีพรมปูให้นะคะครบเลยนะคะเจ็ดชิ้นเนาะด้านแถวหน้าแถวกลางแถวหลังแล้วก็ท้ายนะคะเหมือนกันเลยอ่ะ เดี๋ยวพาดูตอนที่สองค่ะ อ่า อันนี้พรุ่งนี้ก็คือวันนี้ก็เสร็จแล้วแหละแล้วก็ส่งมอบพรุ่งนี้แล้วเนาะเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงนะคะตอนนี้กว้างมากๆเลยนะคะภายในกว้างเหมือนกันมิติตัวรถเท่ากันค่ะ อ่าให้ดูรอบคันเดี๋ยวพี่ซูมรอบคันให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะอ่าอันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะมาจากโรงงานแล้วก็เพิ่มเติมตรงข้างบนนะคะตอนแรกลูกค้าบอกว่าคือจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ อันนี้เขาใส่เดี๋ยวเขาจะใส่ชุดวิกเตอร์เพิ่มเติมเข้ามาแล้วลุงจะมาอัปเดตให้เนาะ ค่ะเรียบร้อยเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ Everest Wildtrak นะคะส่งมอบคันแรกของโชว์รูมเลยนะคะ ใครที่สนใจ นะคะจองได้แล้วนะคะตอนนี้รอรถไม่นานไม่นาน นะคะถ้าเป็นช่วงนี้ยังไม่นานแต่ถ้า จบงานมอเตอร์โชว์แล้วต้องมาดูกันอีกทีนึงว่ายอดจองเท่าไหร่นะคะสำหรับ Stormtrak นะคะฝากไว้ด้วยนะคะตอนนี้ก็รับจองเหมือนกันเลยนะคะคิวยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะใครที่ จะใช้รถก่อนเมษายังทันนะคะหรือว่าในในช่วงเดือนเมษาก็ยังทันนะคะโปรโมชั่นนะคะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะเท่ากับในงานเลยนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะเงื่อนไขก็คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะใครนะคะที่อยากได้เงื่อนไขที่ดีนะคะก็ inbox หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า นะคะเซลล์สายรุ้งนะคะยินดีให้บริการค่ะวันนี้ฝาก Everest Wildtrak คันนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีค่ะ